တနံၤညါအံၤနီၤ ขออนุญาตတဲလၢပှၤကညီဒီး หมอ เจ้าหน้าที่หมอ รพ.สต. ร่วมกับชาวบ้าน และร่วมกับผู้นำชุมชน และร่วมกับพระสงฆ์ พระอาจารย์วัด ဒီးတနံၤညါအံၤဒီး တၢ်ကဟဲจัดการอบรม เรื่องเกี่ยวกับเรื่องโครงการขัดสารไอโอดีน ဒီးပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိ น้องๆ เยาวชน ဒီးပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိ ประชุมတနံၤညါဒီး မ့ၢ်န့ၢ်สาระความรู้ ဒီးကဲเผยแพร่ให้ဒီးပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိလၢ ကန့ၢ်ဟဲประชุมတနံၤညါဘၣ်ကျါန့ၣ်ဒီး เรื่องလၢ တနံၤညါဒီးโครงการ งดเหล้าเข้าพรรษา ဒီးป้ายโครงการဒီးပက ဒါတၢ်ဂီၤခံကီး ဒီး ဘၣ်ဟဲမိၢ်ပၢ်ပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိ เกี่ยวกับเรื่องงดเหล้าเข้าพรรษาကျါန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်လိၣ်ဘၣ်လၢကီၢ်စံၣ် ကီၢ်မ့ၢ်ဒီးโครงการလၢหมอ รพ.สต. และบำบัด เข้าสู่บำบัด เกี่ยวกับเรื่องงดเหล้าเข้าพรรษาန့ၣ်အိၣ် ဒီးပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိမ့ၢ်လိၣ်ဘၣ် ကီၢ်စံၣ်ကဒံကဒါဒီး ศึกษารายละเอียดလၢ ผู้อำนวยการท่านหมอ รพ.สต. စ့ ဒီးခါန့ၣ်ဒီး เปิดประชุม เชิญท่านหมอนะครับเนาะ ก็เปิดประชุมเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริครับ เชิญ
Oi.
หล่อไหมครับ ขึ้นช่อง ไม่ยังเลย
หยุดเหล้าหยุด
ไม่ยัง ได้เวลาแล้วคืออะไร เวลา แป๊บนึงแป๊บนึง 2,500.
หมอแก้วกับหมอฝนนี่บอกว่าเจ็บคอขนาดเลย ไม่บ่ดังนี่เนาะ ครับวันนี้ดีใจนะครับเนาะที่บ้านเราได้จัดกิจกรรมอบรมเกี่ยวกับเรื่องไอโอดีนเนาะไอโอดีนเนี่ย วันนี้เป็นการอบรมที่ได้รับสนับสนุนงบมาจาก เพราะว่าโครงการพระราชดำริเนาะโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ พระเทพเนาะของพระเทพนะครับเพื่อนเป็นห่วงในส่วนของไอโอดีนของภาคเหนือเฮาเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเฮานะครับภาคเหนือเฮาเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการขาดไอโอดีนเนาะอันนี้พระเทพเคยไปกล่าวในที่ประชุมที่เชียงใหม่เนาะพระเทพเพิ่นบอกว่าสารไอโอดีนนี้มีความสำคัญต่อสุขภาพอนามัยแล้วก็คุณภาพชีวิตทั้งร่างกายและสติปัญญามันสมองการเรียนรู้และการปฏิบัติ หน้าที่การงานต่างๆทุกด้านในปัจจุบันการขาดสารไอโอดีนเป็นปัญหาที่กว้างเนาะ หากเราไม่พยายามศึกษาให้เข้าใจเกี่ยวกับปัญหาให้ถ่องแท้พร้อมทั้งชี้แจงให้ประชาชนทราบตระหนักถึงปัญหาและอันตรายของโรครวมถึงร่วมมือการช่วยเหลือป้องกันควบคุมการแพร่ขยายอย่างพร้อมเพรียงจริงจังแล้วคนจำนวนนับล้านเหล่านั้นก็จะมีคุณภาพชีวิต ที่ดีไม่ได้จะเป็นสาเหตุทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของชาติบ้านเมืองต้องประสบอุปสรรคเนาะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ พระเทพเปิ้น เป็นห่วงคนภาคเหนือเฮาเนาะครับอันนี้พระเทพเปิ้นกล่าวไว้เมื่อปีพ.ศ. 2535 ที่โรงแรมเชียงใหม่พลาซ่าเนาะครับเปิ้นเป็นห่วง บ้านเฮามากเลยเพราะว่าคนเมื่อก่อนเขาเคยสังเกตก่อนครับ คนที่เคยเป็นคอพอกอ่ะบ้านเฮามีก่อน มีว่ะ คอพอกที่คอใหญ่ๆอ่ะมีว่ะ คอเอิบเนี่ยเนาะ ครับ ครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของโครงการเนาะว่าทำไมบ้านเรายังต้องมีการอบรมเรื่องเกี่ยวกับไอโอดีนอยู่เนาะครับ ครับไอโอดีน คือเนาะแร่ธาตุที่อยู่ในธรรมชาติเลยเนาะจะอยู่ในพืชในสัตว์ทะเลกุ้งหอยปูปลาสาหร่ายคนเมื่อก่อนนะครับกุ้งหอยปูปลาสาหร่ายอาหารทะเลเนี่ยกว่าจะมาถึงแม่เสลียง ยากเนาะเวลาจะกินอาหารทะเลกำลังต้องรอกาดเสาเนาะอาทิตย์หนึ่งกาดเสามาเตื้อหนึ่งเนาะแต่สมัยนี้ อาหารทะเลเข้าถึงของเราได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็บางอย่างมันอยู่ปนกับอาหารอย่างอื่นเช่นน้ำปลาอย่างแบบนี้ครับก็มีไอโอดีนปนเข้ามาละเนาะแต่เมื่อก่อนอ่ะการเข้าถึงไอโอดีนอาจจะค่อนข้างจะยากหน่อยอย่างเงี้ยครับเนาะ ไอโอดีนนะครับ สำคัญก็คือมันจะช่วยในการเผาผลาญร่างกายเผาผลาญสารอาหารต่างๆเนาะ จะเป็นต่อการเจริญเติบโตของสมองแล้วก็การเจริญเติบโตของร่างกายตัวมันไม่ใช่ว่าแค่ป้องกันโรคคอพอกโรคเอ๋ออย่างเดียวเนาะ อันนี้นะครับถ้าเขาขาดสารไอโอดีนจะเป็นจะได้พ้องเนาะ ทำให้สมมติถ้าเป็นคนท้องนะครับเนาะอาจจะตายตั้งแต่ ตั้งครรภ์เลยคืออาจจะมีการแท้งได้เนาะ หรือว่าถ้าบาดแท้ง เด็กที่อยู่ในท้องเนาะอาจจะพิการเนาะหรือมีปัญญาอ่อนได้เนาะถ้าเกิดมาแล้วอาจจะมีการเติบโตช้าร่างกายแคระแกนเนาะตัวต่ำตัวเตี้ย ใหญ่จ้าอย่างเนาะหรือว่าบางคนอาจมีปัญหาด้านสติปัญญาสมองปัญญาเลยก็คือโรคเอ๋อเนาะก็คือทำอย่างก็บ่ค่อยรู้เรื่องไงครับเนาะนะครับอันนี้เป็นผู้คนที่เป็นโรคเอ๋อสมัยแต่ก่อนเนาะครับนะครับ โดยที่สำคัญแล้วก็คือสมมุติถ้าเริ่มตั้งครรภ์แล้วปุ๊บเนี่ยครับ ตั้งครรภ์ได้สัก 2-3 เดือนเนี่ยจนถึง3 ปีหลังคลอดเลยนะเปิ้นเป็นช่วงที่เด็กอ่ะพัฒนาสมองเยอะมากที่สุดเลยเนาะเปิ้นก็เลยต้องเพิ่มไอโอดีนให้เนาะถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยครับ คนที่ตั้งครรภ์อ่ะจะได้ไตโฟดีนเนาะไตโฟดีนเนี่ยจะมีวิตามินผสมกับไอโอดีนให้เลยเนาะเพื่อเสริมป้องกันให้หญิงตั้งครรภ์อ่ะมือขาดสารไอโอดีนเนาะเมื่อก่อนนะอาจจะมามีตัวนี้อาจจะมีแค่วิตามินเฉยๆครับแต่ตอนหลังมาเนี่ยครับ ก็จะเสริมเข้าไปในของวิตามิน ให้เลยเนาะครับเพื่อป้องกัน มือเด็กแล้วก็มารดานะครับขาดไอโอดีนเนาะ เนี่ยครับ ถ้าเด็กก็คือเป็นโรคคอพอกมาแต่ถ้าผู้ใหญ่ถึงเขาโตแล้วอย่างเงี้ยเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยครับเนาะถ้าเขาขาดสารไอโอดีน จะมีอาการจะได้พ่องก็คืออ่อนเพลียเนาะ เฉื่อยชาเสื่องซึมเนาะถ้าเข้าใจนี้เพราะว่าสมรรถภาพทางเพศลดลงเด้อเนาะเนี่ยมันส่งผลต่อผู้ใหญ่เหมือนกันไม่ใช่ว่าส่งผลต่อเด็กหรือว่าหญิงตั้งครรภ์อย่างเดียวเนาะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะบางคนอาจทำให้ประจำเดือนมาผิดปกติเนาะหน้าห้องมาหลายครับสารไอโอดีนก็เกี่ยวข้องเหมือนกันเนาะทนความหนาวไม่ได้ก็คือ มันจะหนาวมากกว่าคนปกติทั่วไปเนาะเพราะว่าไอโอดีนเนี่ยมันส่งผลต่อต่อมไทรอยด์เหมือนกันต่อมไทรอยด์เนี่ยมันควบคุมเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องความหนาวความเย็นการ เผาผลาญอาหารของเราเหมือนกันครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไอโอดีนหรือว่าไทรอยด์เนี่ยทำให้บางคนน่ะ กินน้อยเดียวกับตุ้ยเพราะว่าร่างกายมันบ่เผาผลาญเนาะครับก็เลยส่งผล คือระบบเผาผลาญในร่างกายบ่ดีไอโอดีนเนี่ยส่งผลต่อไทรอยด์ไทรอยด์ส่งผลต่อการเผาผลาญอาหารเราเห็นไหมครับเนาะ อันนี้เนาะคนเมื่อก่อนนะคนบอกว่าคนภาคเหนือเรานะครับอยู่ห่างไกลทะเลเนาะกินอาหารทะเลน้อยเนาะแล้วก็บางคนอ่ะคิดว่าตัวเก่าบักขาดสารไอโอดีนอยู่ละวันหนึ่งนี่กินเกลือกินอย่างนักละอ่ะแต่บางคนอ่ะเกลือที่เราได้รับมาครับมันอาจจะไม่มีไอโอดีนก็ได้เนาะ
ถือให้ครู ถือให้ครู ถือให้ครูไหม
ถ้าเราเคยได้ยินนะครับเกลือเรามีจากที่ไหนบ้างบางเกลือบางที่อ่ะมันไม่ใช่มาจากทะเล
สาเหตุ สาเหตุ
ภาคใต้เนาะเกลือที่น่านก็มีนะ
สาเหตุของการขาดสารไอโอดีน
เกลือที่น่านนี่ก็ต้มเอาเนี่ยมันมีแค่เค็มอย่างเดียวแต่มันมีไอโอดีน มีแต่ความเค็มแต่มันมีสารไอโอดีนเนาะ นะครับอันนี้สมัยก่อนเนาะที่เปิ้ล ไปทำข้อมูลไว้เนาะเมื่อปี 2530 ปลายละสมัยก่อนอ่ะคนเป็นคอพอกมากครับสมเด็จพระเทพก็เลยเป็นห่วงเนาะก็เลยคือ ความสำคัญของภาคเหนือเราเนาะอยากคือเข้าถึงสารไอโอดีนกันเยอะๆเนาะแต่ปัจจุบันนะครับล่าสุดปี 2534-35 นี่มันเริ่มลดลงละเนาะอันโรคหรือโรคคอพอกนะครับเนาะสมัยก่อนอาจจะมีเยอะหน่อย นะครับเมื่อก่อนนะครับเปิ้ลฮือภาคเหนือเฮานะครับ เอาไอโอดีนมาสมัยก่อนที่บ้านเรามีก่อนที่ว่าเอาไอโอดีนมาแจกแล้วมีมาผสมเกลือมาอย่างเองอ่ะมีก่อน เนาะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า เอาเกลือมาแล้วก็เอาไอโอดีนมาคลุกเพิ่มแล้วก็แจกกันแถมเนี่ยครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่สาธารณสุขที่ทำเนาะเพราะว่า ครับเพราะว่าไอ้อัน เมื่อก่อนสารอาหารมันมาถึงถ้าเป็นนักเรียนใช่นักเรียนนี่จะมีไอโอดีนไปเติมเพื่อในน้ำดื่มแหมเพราะว่าเขากลัวน้องๆอ่ะได้สารไอโอดีนไม่ถึงเนาะ ครับ นะครับการป้องกันบ่ให้ขาดสารไอโอดีนก็คือใช้เกลือที่มีสารไอโอดีนในการปรุงอาหารเนาะรับประทานอาหารทะเลเนาะพวกสาหร่ายต่างๆก็ได้เหมือนกันกุ้งหอยปูปลาที่มาจากทะเลเนาะ หรือว่าเนี่ยครับซอสน้ำปลาซีอิ๊วปัจจุบันนี้มันก็มีไอโอดีน อยู่ ในส่วนผสมของมันละเนาะ ครับอันนี้ความต้องการไอโอดีนใน1วันเนาะ1วันเนี่ยเราต้อง ได้ไอโอดีนบอกใดเนาะผู้หญิงที่เป็นหญิงตั้งครรภ์แล้วก็หญิงให้นมบุตรนะครับวันหนึ่งต้องได้ไอโอดีน220เนาะ ถ้าเป็นเด็ก0-5 ปีนี้ประมาณ90เนาะแล้วก็ถ้าเป็น6-12 ปีนี้120แล้วก็ถ้าเป็นวัยรุ่นวัยทำงาน อย่างเรานะครับประมาณ150นะครับ ปริมาณที่ว่ากี่สิบกี่สิบเนี่ยถ้ามาเทียบดูนะครับเนาะอันนี้ถ้าเป็นยาเสริมเม็ดไอโอดีนเนี่ยอันนี้ไตโฟดีนเนาะที่ บอกว่าคนท้องหญิงตั้งครรภ์ไปเดียวนี้เนาะเปิ้นจะกลัวว่าเราจะกินไอโอดีนบัถึงเนาะเปิ้นจะฮื้อไตโฟดีนตัวนี้มาเลยนะครับ1เม็ดมีไอโอดีนอยู่150 150นะครับ ตะกี้ถ้าย้อนกลับไปนะครับ หญิงตั้งครรภ์ต้องได้เท่าไหร่ต้องได้250เนาะอันนี้เขาเสริมมาให้ละ1เม็ดคือ150เนาะ แล้วก็อันนี้ถ้าเป็นเกลือที่ปรุงรสมาแล้วนะครับเนาะ1ช้อนชา1ช้อนชาช้อนชาช้อนเล็กๆเนาะ1ช้อนนี่มี150เหมือนกันครับ หมู่สาหร่ายต่างๆเนาะสาหร่ายทะเลอย่างเงี้ยครับสาหร่ายเท่าแก่น้อยสาหร่ายที่เป็นสาหร่ายเนาะ อาจจะ1ช้อนกินข้าว ช้อนกินข้าวเฮาครับกิน2ช้อนนี่ ได้100เนาะ นมจืดในนมก็มีไอโอดีนเยอะเด้อ นมจืดนี่มี60นะครับเนาะไข่เป็ดนี่มี26เนาะไข่ไก่นี่มี22จากกุ้งตัวเล็กๆกุ้งต่างๆเนี่ยจะมี20เนาะน้ำปลานี่1ช้อนชามี17เนาะ แล้วก็ปลาทูเกึ่งตัวนี่มี15นี่คือสลับกินได้ครับเนาะ อันนี้กิจกรรมป้องกันเนาะเมื่อก่อนเราจะนะครับ ก็เลยมีกิจกรรมให้เรามารณรงค์เนาะเพื่อความรู้เนาะแล้วก็มีการตรวจคุณภาพเกลือแล้วก็ในศูนย์เด็กเล็กต่างๆเนี่ยจะมีการตรวจเหมือนกันเนาะร้านค้าของเรา1ปีเขาจะมีการสุ่มตรวจร้านค้าเหมือนกันเนาะเขาจะเอาเกลือจากร้านค้าที่ขายตามบ้านเรานะครับเนาะมาตรวจดูว่าเกลือเนี่ยมีสารไอโอดีนหรือเปล่าเนาะ อันนี้จะคือดูสมองเนาะ เนี่ยครับอันนี้เด็กละอ่อนสมองเขา มองว่าความรู้ การเจริญเติบโตของสมองเนาะเหมือนต้นไม้อ่ะต้นไม้ต้นน้อยๆ สมองพัฒนาใหญ่มากใดคือเหมือนต้นไม้ที่มันขยายกิ่งก้านสาขาออกใบนักๆก็แปลว่าสมองมีความจำนักๆเนี่ยเนาะเนี่ยครับคนที่ได้สารไอโอดีนนะครับมันก็มันเหมือนต้นไม้อะในสมองเราอ่ะมันมีกิ่งสาขา มีเส้นประสาทออกไปนักเนาะ แต่คนที่ไม่ได้สารไอโอดีนเป็นไรครับ สมองมันแบบขยายมันบอกรับรู้เองเลย เวลาถามกรรมอะไรอย่างกับบอกค่อยรู้เรื่องเนาะ พอเราเลิก ถามนี่บอกค่อยรู้เรื่องอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าสมองมันบอกค่อยพัฒนาเนาะเนี่ยครับกิ่งก้านสาขาของการ เส้นประสาทในสมองเราอ่ะมันแบบขยายเนาะนั่นก็ครับอันนี้การพัฒนาสมองนะครับเนาะตั้งแต่3เดือนแรกของการตั้งครรภ์น่ะ ตรงนี้เนาะมันค่อยๆพัฒนาใหญ่ๆขึ้นมาขึ้น เพราะว่ารอยหยักในสมองอะเนาะ เส้นประสาทต่างๆนะครับถ้าได้ไอโอดีนเข้าไปเนี่ยมันจะเสริมทำให้ ลูกหลานบ้านเราฉลาดเรียนรู้ได้ดีเนาะเนี่ยแต่ถ้าบ่ได้ปุ๊บนะครับมันบักขยายอย่างเลยครับมันบักพูอีกสักอย่างเลยมันเหมือนต้นไม้ที่มันบ่ได้น้ำอะเนาะครับแต่ถ้า เราได้สารไอโอดีนนี่คือเนี่ยจะมีการพัฒนาเรียนรู้ดีเนาะ อันนี้นะครับ ถ้าเฮากิ๋นเกลืออยู่ ต๋อนนี้เฮากิ๋นเกลือยี่ห้อหยังพ่องบ้านเฮา
ยี่ห้อตราเชง
เวลากิ๋นนี่ฮู้ก่อยี่ห้อหยัง ซื้อมา
ยี่ห้อตราเชง
ไอโอดีน มันเขียนบอกว่าไอโอดีนเลยกะ เหมือนซื้อน้ำป๋าเนาะ ซื้อน้ำป๋าตราหยัง น้ำป๋าตราหน่อไม้อะ น้ำป๋าตราหน่อไม้อะเนาะ อันนี้เนาะ เวลาเปิ้นหื้อสังเกตนะครับเนาะ ว่าเกลือไอโอดีนตี้มีคุณภาพอย่างเงี้ย ให้สังเกตที่ไหนบ้างเนาะ เวลาเฮาไปซื้อเกลือเด้อ ดูตวยว่าก็ต้องมีข้อความว่าเกลือบริโภคเสริมไอโอดีน ถ้ามันบอกว่ามีไอโอดีนเนี่ย เจื้อได้มาหน้อยนึ่งละว่า โอเค มันอาจจะมีไอโอดีนมาละเนาะ มันมีหมีฮู้ละ แต่มันบอกมาแล้วว่ามันมีเนาะ มีอย่างแหม จื้อ ต้องมีจื้อเด้อ อันนี้จื้ออะหยัง อันนี้จื้อตราเพชรน้ำหนึ่งนี่นะ อันนี้ตราอะหยังอะหยัง ต้องมี นอกจากว่ามีไอโอดีนแล้วต้องมีจื้อเนาะ ว่าเป๋นจื้ออะหยังเนาะ ลงมาที่ดูต้องดูมีอย่างแหม ชื่อและที่อยู่ผู้ผลิต ผู้แบ่ง ผู้นำเข้าเนาะ ต้องฮู้ละว่ามันมาจากไหน มันมาจากน่าน มาจากเพชรบูรณ์ มาจากตรัง มาจากภาคใต้ตี้ไหน มันต้องบอกตี้อยู่ได้เนาะ วันเดือนปีเนาะ วันเดือนปีหมดอายุ หรือว่าควรบริโภคก่อน มันจะมีอยู่ เพราะว่าเกลือบางอย่างมันจะซึมหายหรือว่าระเหยได้เหมือนกั๋นเนาะ ควรเก็บใน